สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับมื้อนี้มาเบิ่งซ้อมใหญ่ครับซ้อมใหญ่ ขบวนวัดซับโพครับวันนี้อยู่หน้าโบสถ์ครับตอนนี้อยู่หน้าโบสถ์ หมดจะเริ่มกันครับ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งว่า เพิ่นว่าสิฟ้อนอ้อมโบสถ์มื้อนี้ก็มาเต็มวงครับมาเต็มครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อันนี้ซ้อมแบบ ที่การถือกระบวนครับอันนี้ก็คือมีคนถือป้ายครับ ไปเนาะครับมื้อนี้ใส่ชุดธรรมดาอยู่ครับบ่ทันอันนี้
ตำอิดกับมาซ้อมให้เพิ่นรอบแรกนะครับเพิ่นก็มีแต่ จังหวะเซิงกับจังหวะลำเพิ่นซื่อๆตอนนี้เพิ่นมีกาบเซิงขึ้นมาเพิ่นก็เลยว่าให้มาเพิ่มเติมให้มีกาบเซิงมีคำร้องเข้ามาเสริมนางลำเพิ่นกับบ่ทันได้คล่องว่าไหนกับมือกลองกับของอยู่เพิ่นก็เลยให้มาเพิ่มเติมให้ครับมื้อนี้
อันนี้ซ้อมจริงครับซ้อมอยู่ วัดซับโพเลยครับ
คาดว่าก็ได้จังไดก็สิ 100% แหละครับเพราะว่าใกล้ฮอดมือแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิเอาให้ได้นะครับ80 90ก่อนนะครับว่ายามเช้ามื้องานแท้ๆก็สิใส่กันอีกจักรอบอยู่ดอกครับก่อนสิเป็นแห่อีหลีฟ้อนอีหลีครับ
ไผว่าหนองฮีเศร้า ให้จูงแขนกันมาเบิ่งเด้อพี่น้อง วัฒนธรรมยังโจโก เสียงพินแคน
ผิดคิวครับตอนนี้กำลังผิดคิวครับ <laughs> ต้องให้ สรภัญบอกจบก่อนครับ
เพิ่นว่าเพิ่นกำหนดมา20นาทีครับตอนเสื่องนี่10นาทีโดยประมาณครับแล้วก็อีก10นาทีเป็นจังหวะเร็วเป็นจังหวะลำเพิ่นไปซ่าๆกับบ่เพิ่นแห้งดอกครับบ่แม่นลำซิ่งคือตอนแห่อันนี้ฟ้อนตีใส่ฟ้อนนะครับก็สิตีเร็วหลายเพิ่นก็สิย้อนใส่บ่ทันนะ
ไผ ว่าหนองฮีเศร้า ให้จูงแขนกันมาเบิ่ง วัฒนธรรมยังโจโก เสียงพินแคนดังก้อง มันสิเศร้าได้จังใด พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ พวกเกิงเฮาโอ พวกเกิงเฮาโอ พุทโธ นะโมเป็นเขา อมพุทโธ นะโมเป็นเขา ลูกสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ ลูกสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ สืบตำนานละอีสานบ้านเกิด สืบตำนานอีสานบ้าน ที่ของเลิศพี่น้องน้องฮี เลิศพี่น้องน้องฮี สารประเพณี ให้มีสืบไป สารประเพณี ให้มีสืบไป บุญบังไฟใหญ่บังไฟหมื่นบังไฟแสน บุญบังไฟใหญ่บังไฟหมื่นบังไฟแสน ตาทั่วแดนเมืองไทยเมืองเทศ ตาทั่วแดนเมืองไทยเมืองเทศ ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน หมู่เมืองคนละเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ หมู่เมืองคนละเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ ดินแห่งไงฝนบ่โหยหาม ดินแห่งไงฝนบ่โหยหาม เขาปักดำละตายพ่ายไหววอ ปักดำละตายพ่ายไหววอ ตายไปฮอดกล้วยอ้อยก้อยปลี ตายไปฮอดกล้วยก้อยปลี ปาตะพีพากันเดือดร้อน ปาตะพีพากันเดือดร้อน จังได้ฟ้อนละขอพ ขอฝน ได้ฟ้อนและขอฟ้าขอฝน พร้อมสู่คนละทั่วหน้าดาด เฮ็ดบังไฟหมื่นถวยเทพถวยแทน เฮ็ดบังไฟหมื่นถวยเทพถวยแทน บังไฟแสนขึ้นเขาถวยเทพ บังไฟแสนถวยเทพไทย เพิ่นจังให้ฝนลังลงมา จะให้ฝน ลงมา เจ้าประชาละบ่อึดบ่อยาก เจ้าประชาบ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์ยากหาอยู่หากิน บ่ทุกข์ยากหาอยู่หากิน มีทรัพย์สินในกินในน้ำ มีทรัพย์สินในกินในน้ำ หาตกรรมละภากิจผิดทรง หาตกรรมละภากิจผิดทรง เต็มหน้าเต็มทงเข้ามาลิหอมหวน เต็มหน้าเต็มทงเข้ามาลิหอมหวน พืชไทยพืชสวนละเฮ็ดหาวห้าวป่า พืชไทยพืชสวนเฮ็ดหาวห้าวป่า ทั้งผูทั้งป่าในน้ำในหนอง ผูทั้งป่าในน้ำในหนอง พี่และน้องของหีดของธรรม พี่และน้องของหีดของธรรม พอเมืองน้ำพัฒนาคุ้มไพร พ่อเมืองน้ำพัฒนาคุ้มไพร คุ้มวัดสะโพกก็ได้จัดมาห่วม วัดสะโพกก็ได้จัดมาห่วม เพื่อมารวมและมาสืบมาสาน มาร่วมและมาสืบมาสาน สร้างตำนานบุญบั้งไฟมวน สร้างตำนานบุญบั้งไฟมวน โอ้โห พวกเกิงเฮาโอ้ โอ้ พวกเกิงเฮา อมพุทโธกะนะโมกินข้าว อมพุทโธนะโมกินข้าว ลูกสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ ลูกสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ สืบตำนานอีสานบ้านเกิด ตำนานอีสานบ้านเกิด ที่ห้องเลิศพี่น้องน้องฮี สานประเพณีให้มีสืบไป สานประเพณีให้มีสืบไป บุญบักใหญ่บั้งไฟหมื่นไฟแสน
บุญบักใหญ่บั้งไฟหมื่นไฟแสน
ซาทั่วแดนละเมืองไทยเมืองเทศ
ซาทั่วแดนละเมืองไทยเมืองเทศ
ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน
ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน
หมู่เมืองคนละเฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่
หมู่เมืองคนละเฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่
ดินแห้งไงฝนบ่โหยหา
ฝนแห้งไงละฝนบ่โหยหา
ข้าวปักดำละตายพายวายวอด
ปักดำละตายพายวายวอด
ตายไปฮอดละกล้วยอ้อยซอยปี
ตายไปฮอดกล้วยอ้อยซอยปี
ปาดละพี่พากันเดือดร้อน
ปาดละพี่พากันเดือดร้อน
จั่งได้ฟ้อนละขอฟ้าขอฝน
ฟ้อนละขอฟ้าขอฝน
พร้อมละสู่คนทั่วหน้าดาดดื่น
พร้อมสู่คนละทั่วหน้าดาดดื่น
เฮ็ดบั้งไฟหมื่นถวยเทพถวยแทน
เฮ็ดบั้งไฟหมื่นถวยเทพถวยแทน
บั้งไฟแสนสุดถวยเทพไทย
บั้งไฟแสนสุดถวยเทพไทย
เพิ่นจั่งให้ฝนหลั่งลงมา
เพิ่นจั่งให้ละฝนหลั่งลงมา
ชาวละประชาละบ่อึดบ่อยาก
ชาวประชาบ่อึดบ่อยาก
บ่ทุกข์ยากหาอยู่หากิน
บ่ทุกข์ยากหาอยู่หากิน
มีทรัพย์สินในดินในน้ำ
มีทรัพย์สินในดินในน้ำ
หัตถกรรมละพาจิต
ทรง หัตถกรรมละพาจิตจิตทรง
เต็มนาเต็มทุ่งข้าวใหม่หอมหวน
เต็มนาเต็มทุ่งข้าวใหม่หอมหวน
พืชไร่สวนละเฮ็ดหาวห้าวป่า
พืชไร่สวนละเฮ็ดหาวห้าวป่า
ทั้งปูทั้งปลาละในน้ำในหนอง
ทั้งปูทั้งปลาในน้ำในหนอง
พี่และน้องมาของฮีตของธรรม
พี่และน้องของฮีตของธรรม
พ่อละเมืองงำพัฒนาคุ้มไพร
พ่อเมืองงำพัฒนาคุ้มไพร
สานต่อไว้เป็นประเพณี
สานต่อไว้เป็นประเพณี
ของใจดีลูกหลานสืบต่อ
ลูกหลานสืบต่อ
วัดสะโพกก็ได้จัดมาฮ่วม
วัดสะโพก กันมาร่วม เพื่อมารวมละมาสืบมาสาน มารวมมาสืบมาสาน สร้างตำนานบุญบั้งไฟมวน สร้างตำนานบุญบั้งไฟมวน พอสมควรละขอจบไว้ก่อน สมควรละขอจบไว้ก่อน ผู้แก้มอ่อนๆละขอลาไปก่อนเด้อ ผู้แก้มอ่อนๆขอลาไปก่อนเด้อ ไม้ไผ่ลำเกี้ยวเรียวงาม ของและหามกันไว้ให้ตรง จากไม้จากมาบนเป็นพง ถูกลงตรงใส่ดิน กระ ประสือนิทานเรียงประสือ อันไม้ผิวเป็นของคนบังไฟ กินชาเหนือเสือสิงกินใต้ คนรวมใจประชาชนรวม ตัว ขอญาติพี่น้องได้ร่ำใจ ยังแก่นดงเท่าสีระบงทุกวงทุกวง เสียงบทเพลงโห่ร้องลีลาทำนองเครื่องบุญเครื่องบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกเฮฮาบุญบังไฟ มีงานทำนา ว่าไปให้ทายานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวาองค์พระยาแทน เลี้ยงบังไฟขึ้นฟ้าบวชบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาฝนลงมาลงตมลงตม ลงตมลงตมบังไฟขึ้นฟ้ามารวมเฮฮา บังไฟขึ้นฟ้าบวชบอกเทวาฝนเทลงมา ลงมาลงมาลงมาไอ้หน้าน้ำมงน้ำมงน้ำมงไอ้ลงน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกไอ้น้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกบนฟ้า น้ำพระยาแทน ใหญ่งานบุญบังไฟ ผ้าแดงทั้งที่ห่างไกลประชาชนแพร่หลายรวมใจจัดงาน ทำนา ไม่ดี บอกปีนี้มีงานทำนา ต้องไปให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวาองค์พระยาแทน ไปขึ้นฟ้าบนบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาฝนลงมาลงต้มลงต้ม ต้มลงต้มลงต้มบังไฟขึ้นฟ้ามาเริ่มเฮฮา จุดบังไฟขึ้นฟ้าบนบอกเทวาฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้ามาหงเอาเอาให้ลงน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกบนฟ้า องค์พระยาแทน ดอกยานมาแล้วเจ้าของนา เชิญสุมตามีนาเมษายนคิดทอดขวัญใจคนจน คิดเลยคิดจน ดอกจานหวานใจ ดอกจานหวานเมื่อปีกายที่ยังจำได้ใต้ต้นสะโย อันรักที่พ่อของโก น้ำตากันหล่น ไปสายน้องนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเอ่ยส่งตาสาม
<laughs>
หัวใจหัวใจ ดอกยาและกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ คนบ่ตอบรอข้างทาง ยังคอยหาและสัญญาบอกเขายังคอยหาสัญญาบอกเขาเห็นผู้สาวมาบ้านไปนั่งพอทนนี่บอกว่าละความเก่าความหลังความหวังละนั่งมานั่งให้ใจอาย ตั้งใจไปให้ใจเอาตรองปล่อยให้ทุ่งทองมาล้อมเป็นทุ่งแล้ว ยามดอกจานสีแดงใจแสดงแสนทรมาน หลายวันหลายปีผลผ่านหลายวันหลายปีผลผ่านดอกจานบานแล้วก็ลง ที่พักงามแล้วก็ห่างป่านกาต้องเสียรอแทนแต่ว่าจะรอเป็นทางผ่าน เห็นเรื่องต้นจาน ทหาร